โอเคครับ ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบเจ็ดครับผม ผมทำการพัก กินขนมปังกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอนั่งให้มัน ไม่เยอะไม่ได้ว่าย่อยหรอกครับ นั่งพักอีกสักครู่หนึ่ง น่าจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะ เริ่มตรงที่มันรก ก่อนดีกว่า ผมเปลี่ยนแผนตลอดแล้วครับ เดี๋ยวผมกะว่าเนี่ยครับ ตรงแนวเนี่ยครับ รอบขอบขอบบ่อฝั่งนี้แล้วก็ไล่ไล่ไล่ตัดเข้าไปไล่ตัดเข้าไปครับผม เดี๋ยวจะรีบทำครับ ตอนนี้ อากาศเริ่มเป็นใจครับผม เพราะว่า ลม ลมค่อนข้างดีครับ แต่ต้องรีบ มันก็มีผลเหมือนกันครับ เพราะว่าลมแบบนี้ มันจะมา พร้อมฝนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าช่วงที่สี่ในการตัดหญ้าของวันนี้ครับผม วันที่สิบหก สิงหาสองห้าหกสามครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะ ขนเครื่องตัดหญ้าไปตัดให้หมดน้ำมันแล้วก็ ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะครับ จะลองดูที่ว่าคือถ้าเกิด ถ่ายอ่าตัดไปปุ๊บพักเติมน้ำมันพักตัดปุ๊บเนี่ยวันนี้จะเสร็จไหม ผมยังไม่รู้ตัวยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยครับว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะว่ามันมีบางส่วนก็อย่างที่บอกครับ พอฝนมันตกเยอะเข้า มากเท่าไหร่ผมจะรู้ว่าตรงไหนที่มันต่ำที่มันสูงครับ ด้านหน้านี่ต่ำแน่สามจุดครับหนึ่ง สอง สาม ตรงข้างๆบ่อนี่สี่ ด้านโน้นด้านหลังด้านหลังตรงแถวต้นกล้วยก็มี แฉะบ้างครับเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ที่มันเป็นร่องเก่าแล้วก็ขุดเอาบ่อขุดเอาดินในบ่อไปไปอัดไว้ นานๆเข้าต่อให้ยังไงก็ยุบครับ แล้วก็เพิ่งมาคุยกับพี่ตรงข้ามบ้าน เรียกนาก็ได้ครับแต่ผมเรียกให้เขาเขาเรียกพี่ ไอ้ที่ตรงที่มันเป็นแอ่งน้ำเนี่ยมันเป็นลำรางสาธารณะจริงๆคือจริงๆผมต้องวางท่ออยู่แล้ว แต่ตอนนั้นที่ทำเพราะว่า ถมเพื่อให้รถเข้าได้ก่อนครับเลยยังไม่ได้ทำต่อแต่เห็น แว่วๆมาว่าจะให้ขุดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เขาบอกจะให้ขุดออกให้เป็นร่องเหมือนเดิมก็ ถ้าร่องเหมือนเดิมผมก็ต้องทำอย่างที่บอกนะทำ ทำทางเข้ากว้างหน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมนั่นคืออนาคต ก็ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับ เอาให้ให้ ค่อยมาคุยกันกันกันทีหลังครับผม ตอนนี้ผมทำภารกิจของผมให้เสร็จ ให้ลุล่วงไปก่อนอันนี้คือเล่าให้ฟัง โอเคครับ เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาลุยกันครับผม วันนี้จะเสร็จหรือไม่เสร็จครับผม ติดตามชมครับ
โอเคครับ เสียงยังอู้อี้หน่อยนะครับ ผมใส่หน้ากากแล้วปิดปิดหน้าอยู่ เดี๋ยวผมผมจะเริ่มจากแนวนี้ก่อนเลยครับ แล้วก็ไล่ไปฝั่งฝั่งนู้น เพราะว่าตรงนี้มันจะหนากว่าชาวตรงตัวอื่นครับ ตรงนี้มันบางๆนิดเดียวเอง เปลี่ยนใบมาเปลี่ยนใบมีดใหม่น่าจะเร็วขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันนะครับผม จะเริ่มจากแนวนี้ไล่ไปก่อน แล้วค่อยตัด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 ไล่มาครับผม โอเค มาลุยกันครับ
ตอนนี้บ่ายโมงเจ็ดนาทีครับผม โอ้โห ไม่ไหวครับผม ลุยๆมาฝั่งนี้ครับ เนี่ย ไปนี่เลยครับ แดดร้อนมากครับ ก็เลยมาอาศัย หลบตรง ต้นไผ่ กอเล็กๆด้านหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวคงพักแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมันมาเติมด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวแวะไปทานน้ำด้วย ไม่ไหวจริงๆครับ ตัดไปแค่ น่าจะ ครึ่งชั่วโมงได้ครับผม ตอนนี้หมด หมดจริงๆครับ ไป มอเตอร์คอร์สมาครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่ เดี๋ยวค่อย มาลุยต่อครับผม อีกแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม ตัดตั้งนานครับ ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบสี่แล้วครับผม พักไปนานเลยครับเมื่อกี้เดินไปกินน้ำฝั่งนู้นมา ตรงนู้นครับไปนั่งหลบแดดหลบอะไรอยู่ น้ำก็เหลือขวดเดียวครับ แรงก็เริ่มหมดแล้วครับเติมน้ำมันนี่ถังหนึ่งครับแล้วก็ เหลือน้ำมันอีก นิดนึงครับ แต่ตอนนี้ประเด็นคือ ผมจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้หมดจริงๆครับผม หมดแรงแล้วครับ อาจจะลองลุ้นดูครับผมว่ารอบนี้จะได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันแดด แดดอ้าวมากแดดเหมือนแดดฝนครับ คือจนผมร้อนมากจนแบบมือ เอาน้ำเย็นๆลูบหน้าเมื่อกี้น้ำยังหายเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลุยต่อแล้วครับผม นี่แหละครับบ่ายโมงยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยครับผม จะทำเท่าที่ทำไหวครับและจะทำให้มากที่สุด เท่าที่ทำไหวเหมือนกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ บ่ายสองแปดนาทีครับผม ผม มานั่งพักได้ เนี่ย ประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วครับพอดีเพื่อนโทรมาด้วย ก็เลยมานั่งแอบแอบหลบกินน้ำเหลืออยู่ขวดเดียวเนี่ยครับ ดูสภาพ เละ เละสุดๆครับ แดงเดิงไปหมดแล้วครับผม ตอนนี้ก็เลย ทำใจแล้วครับไม่รู้จะทันไหม ไม่รู้จะเสร็จไหม ก็เมื่อกี้ตัดไปได้ประมาณนี้ครึ่งชั่วโมง ผมบ่ายสองพอดีครับเกือบเกือบบ่ายสองพอดี ผมก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วครับ ดูดูแดดครับ อยู่ดีๆก็แดดออกผมก็แบบ เป็นแดดฝนแดดอ้าวๆแบบ ร้อนมากครับ ก็เลยมานั่งทานน้ำนั่งพักเอาแรงก่อนอีกสักยกหนึ่งครับผม แต่ดูแล้วท่าทางจะไม่เสร็จครับผมวันนี้ เพราะว่าขาก็เริ่ม ตะคริวจะขึ้นครับ หมดจริงๆครับผม เดี๋ยวขอพักสักครู่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้าไม่ไหวผมก็คือบอกไม่ไหวครับ แต่ถ้าเกิดไปฝืนอีกผมก็ จะน็อกเอา โอเคครับผม เดี๋ยวขอนั่งพัก นั่งทานน้ำอีกสักครู่หนึ่งทำใจก่อนครับเดี๋ยวตัดสินใจทีอีกทีหนึ่งครับผมว่าจะตัดต่อหรือไม่ตัดต่อครับผม โอเคครับ